ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ครับผมก็พามาชม 18 3 รุ่นครับสำหรับใครที่มีลำโพงโครงปั๊มอยู่แล้ว แต่อยากอัปเดตเป็นลำโพงโครงหล่อขึ้นมา แต่ก่อนอัปเดตครับต้องมาเรียนรู้จักลำโพงก่อนว่ามันเป็นยังไงมายังไงครับไม่ใช่ว่าเอาไปเปลี่ยนเลยมันจะดีขึ้นไม่ใช่ครับเราต้องดูว่าซื้อปุ๊บมันเหมาะสำหรับ power แล้วหรือเปล่ามันก็มีอีกหลายส่วนที่สำคัญมากครับผมครับสำหรับใครมีโครงหล่อครับใครอยากเปลี่ยนยุคแรกถ้าคิดอะไรมากครับลำโพงโครงหล่อเอาตัวนี้ไปใส่ก็ถือว่าอัปเกรดคุณภาพเสียงขึ้นมาครับกินวัตต์ถือว่าไม่หนีกันไกลกับลำโพงตัวที่ใช้อยู่โครงปั๊มหลายรุ่นสำหรับตัวทำตัวนี้ครับผมครับแต่สิ่งที่ได้มาคืออะไรครับผมครับความแน่นของเสียงครับโครงหล่อก็ประสิทธิภาพคือความทนไม่บุบไม่เบี้ยวแล้วก็วอยใหญ่กระดาษดีมากสำหรับตัวนี้ครับผมครับตั้งวัตต์ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ 1,200 วัตต์ครับผมลำโพงตัวนี้ครับ 4-8 โอห์มครับทำไมถึง 4-8 โอห์มเพราะว่าเวลาใส่แม่เหล็กครับผมมันก็อยู่ประมาณ 4 5 6 7 โอห์มครับแล้วแต่ช่วงชักของลำโพงเหมือนกันครับผมครับสำหรับตรงนี้ครับก็แนะนำตัวนี้สำหรับใครที่มีโครงปั๊มแต่อยากเปลี่ยนโครงหล่อรุ่นแรกครับแนะนำตัวนี้เลย ตัวนี้ก็มาวอยใหญ่พอสมควรครับวอย4นิ้วครับผมครับนี่ก็ตอบสนองความถี่ครับ25 ถึง 300 เฮิรตซ์ครับผมเป็นอะไรที่กว้างมากเป็นวิดที่กว้างมากครับผมครับไปผ่านมารุ่นแล้วก็ที่เกตลำโพงครับหนึ่งจุดก็คือครับนี่เขาเรียกว่าหนวดกุ้งครับต้องดูด้วยว่ายิ่งวัตต์ลำโพงมากตรงนี้ใหญ่มากขึ้นมากขึ้นครับนี่หนึ่งจุดที่เราควรสังเกตในการใช้งาน น้ำหนักตัวนี้ครับ 11.5 กิโลเท่านั้นครับก็น้ำหนักขึ้นมาจากตู้แค่ไม่กี่กิโลครับผมก็สามารถสัมผัสยกคนเดียวได้ครับผมครับป่ะทีนี้ขยับมาอีกหนึ่งรุ่นครับอันนี้เขาเรียกว่ารุ่น ID ครับผมเป็นลำโพงแต่งขึ้นมาอีกครับผมครับแต่ถ้าเรามีโครงหล่อจะเปลี่ยนตัวนี้เราต้องคิดหนักครับเพราะว่าลำโพงกินวัตต์มากขึ้น แล้วก็กระดาษแข็งมากขึ้น แล้วก็โอห์มน้อยลงนี่สำคัญมากโอห์มน้อยลงครับผมครับ power ก็ต้องเก่งด้วยครับผมครับใครจะเปลี่ยนรุ่นนี้ต้องคำนึงถึง power ด้วยครับผมแต่เปลี่ยนแล้วดีขึ้น 100% ครับตัวนี้ก็พัฒนามาอีกหนึ่งรุ่นของ IBA ครับผมเป็นตัว ID ครับผมครับตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่ 1,200 วัตต์เหมือนกันสำหรับตัวนี้ครับผม 6 โอห์มครับผมครับแล้วก็พร้อมด้วยวอย4นิ้วสำหรับตัวนี้ครับผมครับทีนี้สังเกตดูนะครับลำโพงวัตต์มากดูตรงนี้ครับผมเห็นไหมครับหนวดกุ้งเห็นไหมครับความใหญ่ของหนวดกุ้งก็จะใหญ่มากขึ้นครับผมครับแล้วตัวนี้ก็เป็นแม่เหล็ก2ชั้นแม่เหล็ก2ชั้นก็ดีคืออะไรครับผมครับตัวชักมันจะยาวมากขึ้นครับทำให้รูปเสียงได้ลูกกระเดื่องเยอะมากขึ้น แล้วก็เกาแม่เหล็กเยอะมากขึ้นครับผมครับความหนาของแม่เหล็กก็ก้อนละ 20 มิลครับ2ก้อนก็ 40 มิลหรือ 4 เซนนั่นเองถือว่าใหญ่พอสมควรสำหรับตัวนี้ครับผมครับดอกนี้ก็ตอบสนองความถี่ครับ60ถึง200 เฮิรตซ์ครับผมน้ำหนักตัวนี้ก็ลำโพงแม่เหล็กใหญ่ขึ้นโค้งใหญ่ขึ้นครับน้ำหนักก็ขึ้นครับ 12.7 โลเกือบ13 โลกันเลยทีเดียวครับสำหรับรุ่นนี้ครับผมครับจากรุ่นนี้ครับผมครับก็ขยับมา IBA อีกหนึ่งรุ่นครับ IBA เขาก็มีสินค้าหลายตัวครับตัวนี้วอย4นิ้วครับยังมีวอย5นิ้วครับแต่ราคามันสูงครับผมสำหรับตัวนั้นครับผมสำหรับดอก 18 นิ้ว ตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปสุดที่เราขายที่18 นิ้วครับผมตัวนี้ก็ความพิเศษของหลายอย่างว่าเป็นทางด้านแม่เหล็กเห็นไหมครับนี่แม่เหล็กก็ใหญ่มากขึ้น แล้วก็เหล็ก 2 ตัวนี้ครับก็ช่วย พยุงไม่ให้แม่เหล็กแตกเพราะว่าการใช้งานครับมันเจอความร้อนครับผมเจอความร้อนปุ๊บเวลาเราเคลื่อนย้ายเราพลิกไปพลิกมาครับตรงเนี้ยมันชอบหลุดมันชอบไหลครับเพราะว่ากาวมันคือความร้อนอยู่ แล้วก็ตัวนี้มาในวัตต์ที่สูงพอสมควรครับ 1,500 วัตต์ถือว่าแน่นอนมากสำหรับตัวนี้ครับผมครับแล้วก็สะพานครับก็ใหญ่มากขึ้นครับสำหรับตัวนี้สำหรับลำโพง IBA ของเราครับตัวนี้ครับผมครับลำโพงนี้ครับก็มารุ่น 6 โอห์มครับผมครับหลายคนยังสงสัยว่าโอห์มคืออะไรครับโอห์มแหละตัวสำคัญมากในการบ่งบอกว่า power คุณขับได้กี่ดอกจะประมาณนั้นครับผมครับตัวนี้ก็ถือว่าได้กว้างพอสมควรครับตอบสนองความถี่ครับผมครับ50ถึง500 เฮิรตซ์ถือว่ากว้างพอสมควรสำหรับลำโพง IBA ตัวนี้ครับผมมาดูน้ำหนักของดอก IBA ดูครับผม ฮึบ มาชมกันว่าเท่าไหร่โอ้โหครับ เกือบ22 กิโลเห็นไหมครับน้ำหนักต่างกับตัวนี้เกือบครึ่งต่อครึ่งเลยก็ว่าได้สำหรับรุ่นนี้ครับเพราะว่ามันใหญ่มากขึ้นแล้วก็จุดเหล็กใหญ่มากขึ้นครับทำไมถึงทำขนาดนี้เพราะว่าลำโพงยิ่งวัตต์สูงเท่าไหร่ยิ่งกินวัตต์ power มากขนาดนั้นและได้ความดังมากขนาดนั้นถ้าเราทำพวกล็อกแม่เหล็กหรืออะไรหลายอย่างไม่ดีอาจจะมีผลเสียต่อลำโพงได้สำหรับตัวนี้ครับผมครับทีนี้หลังจากที่เราดูรายละเอียดคร่าวๆไปแล้วครับมาดูราคาครับผมอย่างดอกทำครับราคา 2,600 บาทครับผมครับสำหรับดอกทำตัวนี้ครับ ID ราคา 3,200 บาทสำหรับ IBA ครับ 4,500 บาทเห็นไหมครับแต่ละรุ่นแต่ละราคามันก็ต่างกันราคาถูกวัตต์ก็น้อยประสิทธิภาพก็น้อยลงตามวัตต์ครับผมตามราคาวัตต์ราคาสูงขึ้นมาลำโพงก็ประสิทธิภาพสูงขึ้นสูงขึ้นไปอีกก็ประสิทธิภาพสูงขึ้นอีกครับตามวัตต์ตามราคาแต่ย้ำก่อนเปลี่ยนทุกครั้งครับต้องดูวัตต์ power ดูโอห์ม power ว่าโหลดได้กี่โอห์มทุกอย่างก่อนที่เราจะเปลี่ยนลำโพงทุกครั้งครับผมครับหรือสามารถเอาเข้ามาปรึกษาที่บริษัทเราได้เลยครับผมครับ